สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next Gen Ranger รุ่น XLS 4 ประตูนะครับราคาขายอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับเป็นเกียร์ออโต้ 4 ประตูนะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้มีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวไว้พาชมครับว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ ตัว XLS 4 ประตูนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับจับคู่กับเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับด้านหน้านะครับชุดแต่งนะครับก็จะเป็นชุดแต่งที่บอยเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นชุดแต่งของ Victor นะครับตัวกระจังหน้านะครับจะทำเป็นสีดำเงานะครับเป็นซี่ๆแบบนี้แล้วข้างหลังจะเป็นรังผึ้งครับพร้อมกับไฟ LED 3 จุดสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวด้านข้างเนี่ยของกระจังหน้านะครับก็จะเป็นไฟ LED นะครับสี่เหลี่ยมแบบนี้นะแต่พอให้ดูใกล้ๆนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับที่ติดเพิ่มขึ้นมาในชุดของ Victor นะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยจะมีไฟวิ่งวันตัว C สีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็บอยยังติดในส่วนของครอบนะครับ ครอบไฟหน้าให้เป็นสีดำด้านนะครับ ชุด Victor เนี่ยจะใส่ชุดครอบกันชนเข้าไปนะครับทำเป็นสีเทานะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำและชั้นด้านล่างเนี่ยจะเป็นสี เทาอ่อนนะครับแล้วก็จะเขียนคำว่า Victor นะครับติดอยู่ด้านล่างนะครับตัวรถXLS นะครับจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ลูกค้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะกรอบเนี่ยไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับ ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยพิเศษคือสมมติตอนนี้ที่ลูกค้าเปิดไฟหน้านะครับแล้วเกิด หมุนพวงมาลัยนะครับไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับไฟตัดหมอกจะช่วยเพิ่มนะครับความสว่างครับก็คือติดขึ้นมาให้ลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกติดคู่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับตัวคิ้วล้อนะครับเป็นคิ้วล้อ6นิ้วนะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับมากับชุดของ Victor นะครับผมให้ดูนะลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับถูกทำการเปลี่ยนใหม่นะ ปกติล้อแม็กจะเป็นล้อแม็ก17นะครับคันนี้ เปลี่ยนเป็นล้อแม็ก18นะครับก็ใส่คู่ยาง all terrain นะเส้นยางอยู่ที่ 265 65 R18 นะครับ จับคู่กับแม็กลายมาเวลนะสีดำแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนิดนึงนะครับ นี่หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับบนหลังคาเนี่ยบอยติดในส่วนของราวหลังคาให้นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวกันสาดนะครับฟิล์มเซรามิกความเข้มลูกค้าเริ่ม 80% นะครับลูกค้าชอบในส่วนของฟิล์มที่มันมืดๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับบอยยังติดในส่วนของ เบ้ากันรอยนะครับเบ้ากันรอยมือเปิดเนี่ย4ชิ้นนะครับหมดเลยแล้วก็เบ้ากันรอยฝาถังน้ำมันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ roll bar เหล็กของ Outlander นะตรงนี้นะครับ roll bar เหล็ก Outlander นะครับแล้วก็พร้อมกับตะแกรงใส่สัมภาระนะครับด้านบนเพิ่มมาด้วยนะครับให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของ ชุดแต่ง ตัว roll bar นะครับ ด้านท้ายนะครับบริษัทในส่วนของครอบไฟท้ายนะครับ ครอบไฟท้ายให้นะครับเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวรถ XLS เองเนี่ยจะมีกล้องมองหลังให้นะครับฝังอยู่ใต้โลโก้ของ Ford นะครับ แล้วก็กันชนท้ายนะครับจะเป็นสีเดียวตัวรถนะครับแบบนี้เลยนะ เรียกว่าคันนี้นะครับ ก็แต่งเต็มให้กับลูกค้าเลยนะ ตอนนี้นะครับแคมเปญของ Ford นะช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็จะมี ในส่วนของ ออกรถ Ranger นะครับ ก็ รับทอง 1 บาทนะครับ แล้วก็ เลือกรับเป็นดอกเบี้ย0%หรือว่าชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้านำรถเก่ามาเทรดนะครับ ก็สามารถที่จะรับส่วนลดเพิ่มนะครับอีก 30,000 บาทนะ ก็รายละเอียดนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับบอยได้นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 086 นะครับ 323 2518 นะครับ หรือว่า add ID Line บอยตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ